สบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง สลองครัวใหม่เนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูพี่น้องวันเสาร์นี้เราไปส่งแม่กับพ่อไปที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเดี๋ยวมารีวิวครัวก่อนมื้อวานนี้แล้วแล้วมันอันมืดเนาะพี่น้องมันแนมบ่เห็นนั่นก็คือเรามาแปลงใหม่เนาะแปลงบ่อนนี้จุดนี้จุดทิ้งน้ำเปื้อนเนาะเราปูกระโดใหม่แล้วก็บ่อนนี้เนาะพี่น้องซึ่งมันเป็นคราบอะนะนะมันคราบมันฟงใส่นั่นนู่นนี่มันเปื้อนเนาะเราก็ปูกระโดใหม่เห็นบ่พี่น้องมันก็ดูสะอาดตาเนาะอาจสิบ่งามคือครัวในเมืองหรือว่าครัวเรือนหรูๆหราๆเด้อพี่น้องครัวครัวบ้านเราก็สิประมาณนี้แหละอาจบ่งามส่ำใดแต่ว่ามันก็โอเคเนาะพี่น้องตัวนี้ก็ติดอันนี้ใหม่เห็นบ่ Bao souk ติดเองเบิดทุกอย่างก็เมี้ยนของนั่นนู่นนี่ไว้แถวนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเตาเตาอันนี้เป็นเตาแก๊สเรือนเรามีเตาแก๊สนำมามื้อนี้มีแขกมาบ้านพี่น้องสิผัดกะเพราสู่แขกกิน แขกก็คือน้องชายของแม่หั้นแหละพี่น้องเพิ่นมาส่งหลักหั้นเด้หลักถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นมาส่งหลักครัวเนาะแม่ Bao souk สั่งอู้คือลมแท้แก๊สเราสิบ่อันนี้บ่
มันเป็นหยัง
ลม
แก๊สมันเป็นหยังจัง
ใส่น้ำมันหมูซะแก๊สมันปลิวมื้อนี้สิมาเฮ็ดผัดกะเพราอาหารสู่อันนั้นกินเนาะพี่น้องกินขึ้นมาถ่ายที่เทิงพี่ตัวละมันทำมาจะมายืนถ่ายแบบนี้ก็ได้ไหมสิไปถ่ายได้อยู่บ่
โอเคอยู่
มืดบ่อ้ายบ่มืดเนาะ
แก๊ส
เนาะอุ้ย
โอ้ <coughs>
ลมลมพี่น้องเลยมาครัวเราก็สะอาดขึ้นนะพี่น้องสะอาดขึ้นกว่าเดิมแขกมายามเพิ่นก็สิเออบ่อายแขกปานใดพี่น้องเอ้ยตะกี้ครัวมันเปื้อนหลายแขกมาก็อายแขกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องก็อาย อายเพิ่นแหละบ้านเราเนาะมื้อวานนี่ก็รีโนเวทใหม่มื้อเดียวเลยเฮ็ดเพิ่น Bao souk เฮ็ดสิทอดไข่นำเนาะพี่น้องน้าบ่าวน้องของแม่ Bao souk เพิ่นมาทอดไข่ก็ใส่ผักหลายๆมันจั่งแซ่บไฟบ่แห้งซ้ำหาไฟบ่แห้งทอดไข่สิติดกระทะเด้อนั่นทอดไข่แล้วก็สิผัดกะเพรากะเพรากะเพรางัวเห็นเด้อพี่น้องกะเพราเนื้อทอดต่อกับผัดกะเพราเลย รอกันสลัด มาพี่น้องทอดไข่แดดนะมั้งไหม น่ากินว่าซีมือ Bao souk อู้ ทอดไข่ ทอดไข่ก่อนเนาะแล้วก็จะผัดกะเพรา แขกมาสามคนพี่น้อง มีระบ่าวแล้วก็หมู่เพิ่น
ข้าวหวานอะไรบ้าง
ยื่นจานมาให้อ้ายนะสลัดยื่นจานมานะเดี๋ยวมา ถือถือได้ เอ้ยหลอกมือจัง โอเค thank you โอ้งามเนาะสลัดเนาะ
อืม
มา ผัดกะเพรากันเลยวันนี้พี่น้องผัดกะเพราต่อ เอาน้ำมันตัวเก่าแล้วผัดเลย
มันอยากอันนี้เกินเนาะโอ้ย
อันไหนก็
มันอยากอันนี้เกิน <coughs>
เป็นอะไร
มันอยากแหมเกินมันอยากสีดำ
เออจำหันแล้วมันกรอบนอกนุ่มใน
ๆตำพักไป
กะเพราพริกแห้งบ่มีพริกอันนั้นเลยพี่น้อง อืมหอมเลย มาสลัด อืม ใส่น้ำก่อน บ่มีกลิ่นหมูอันนี้ผัดกะเพราเนื้อพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยก่อน สักหน่อยหนึ่ง
ผงปรุงรสน้อยหนึ่ง
ผงชูรสน้อยหนึ่ง ซอส น้อยหนึ่ง แล้วก็นี่ น้อยหนึ่งโคเลโคเล ผัดกะเพรามันจังเฮ็ดง่ายพี่น้องแป๊บเดียวเนาะ
หอมเนาะ
อืมผัดปุ๊บๆแล้วก็ยกไปให้แขก บ่ฮู้ว่าแขกสิมาซ้ำพี่น้องเอ้ยมาถ่ายใกล้ๆมันซะดัง ถ่ายพี่ละบ่ฮู้ว่าแขกสิมาพี่น้องเอ้ยก็ได้ว่า อันนี้ บ่ได้เฮ็ดกินถา เพิ่นว่าเพิ่นสิมาส่งรับแต่ว่าบ่มีไผอยู่นะ อู้เป็นตาแซ่บเลย หอมบ่โซดัน
อืม
หอมเนาะ ผัดกระเพราเนื้อ ผัดให้เนื้อมันเข้ากันมัน อุ้ยลืมใส่ผงปรุงรสเลย ใส่ผงปรุงรสก็จักน้อยหนึ่ง ขนออยู่ไหนเนาะ
ใส่รสดีหั้นนะ
โอ้กระโดดดีเห็นแล้ว แล้วก็ลืมน้ำตาลนำพี่น้องมันต้องใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะ เพราะมันเป็น รสชาติอาหาร
นี่รสดี
ใส่รสดีจักหน่อย ให้มันอันนั้น
เข้มข้น
เข้มหมดแล้วเนาะใส่หลายหลาย ใส่หลายอันหลายมันสิเข้มพี่น้อง เข้ากัน
มันคือเปิดไฟแห้งแท้
นี่ละ ล้างถ้วยตัวนี้มาใส่ก่อน สุกแล้วพี่น้องเนื้อครับใส่ผักกะเพราเลย เรียบร้อยยกไปให้แขกกินมัน ง่ายๆเนาะ แป๊บเดียว ปิดไฟได้เลย อู้จักแสบบ่แสบเนาะ ชิมบ่สลัด ชิมบ่อ่ะ สลัดชิมลองเบิ่ง ลองคั่วไหมโอ้กล่องเฮาคือมาจัดแท้ ไก่สิเอ้าฮ้อนวะชิมมั้งมุมรส
อืมแซ่บ
อุ้ย <laughs> อืมแซ่บ ไปให้น้องตักไปให้แขกกินก่อน ท่านมันแต่ว่าสู
เบิดนั่นแหละเขา
ลืมเอาหนังมาอะไร
เอา เจ็ดแปดคน
ใช้ไหนบ้างใช้ละ เอาใช้ได้ โอ้ สลัดเอาต่อไหม ไป น่าละบ้าแล้วมา กินเอาเด้อเดี๋ยวสลัดเอาน้ำมาให้เพิ่นบัดนี้ เดี๋ยวเราแต่งผ้าขาวให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นเอาอันนั้นมาส่ง เพิ่นเอาไม้มาส่ง ไม้ลากเด้อพี่น้อง เสาหลัก เด้อ ลักอ่าลักขัวเนาะเราสิมาเสริมหัว อยู่ในนี่แหละในนาเรานี่แหละเนาะเพราะว่าหัวเก่ามันก็ เฟะแล้วเราก็เลยซื้อหลักมาเสริมใหม่ เสริมเพื่อบ่ให้มันโยดมันเพะหั้นนะ นี่เด้อ หลักหัวอ๋อไม้อย่างดีเลยพี่น้อง ไม้นี่ทนอยู่เด้อพี่น้องคันได้ไม้แนวนี้ หลายสิบปีอยู่แหละ ทนคัก ไป
ถ้าเพิ่นเพิ่นจะโรคนี่
จักลักนี่นะบ่าว
ร้อย
ลอยลักวะในนี่นะ
อืม
แล้วบ่าวเอามาส่ง
อาจจะบ่ถึงดีหรอกเพราะว่าลักมันใหญ่มัน
เขาว่า
หนักแฮะ
กอง
นี่ปล่อยไว้จังซี่เนี่ยนี่นี่
บ่นี่มันค่า
บ่ให้มันตันทางเขา
มาตันทางนี่
เอาไว้นี่บ่ได้วะซะนะบ่าว
ได้ได้
เออ
ได้ได้หมดเพชรเอา
บ่ให้เราให้เรามาถอยนี่นะเรียนอยู่นี่เด้อนี่
เอาไปบ้าง
เออนี่เรียนจังซี่เลยก็ได้ เพราะว่ามันจังสิง่าย บ่นี่มันเอารถไถเข้ามาหั่นนะ <laughs> มันก็ เดี๋ยวก็ถอยรถมาใส่หั่นเออเลี้ยงตาม ทางไหนก็ได้เออ หนึ่งร้อยลักพี่น้อง ลักหนึ่งเท่าไหร่ล่ะบ่าว
เช้าหา
สหพันกีบเนาะ
เอามาให้แม่
งามอยู่ได้พี่น้อง
ไปมาอีกแน่จังหน่อย
ลอยรักกัน
ร้อยลักกับสองล้านห้า แม่นบ่เออสองล้านห้า
อืม อันนี้หาหมูแก่มาให้ซื้อได้เขาว่าอันนี้แน่ให้ค่าหมูกับมัน
สองห้า สหามาอันนี้ได้ประมาณจักบาทเนาะประมาณซ้ำนี้ ประมาณสามสิบเก้าบาทหลักหนึ่ง
เขาจ้างหมูก็
ไม่อีหยังเนี่ย
หลักหนึ่งสามสิบเก้าบาทพี่น้องไปเดี๋ยวเพิ่นสิถอย ออกมาอินดี้ลักกี้
แน่นกับแน่นตั้งกัน
ออกมาพี่
ที่ดีก็
เมื่อ
ลบรถฮะ
โอ้ยดีกว่าได้เทื่อ
มาพี่
ถอยเบิ่งฮะบอกชื่อ
ออกมาพี่
แปดสิบปีนี่ก็ยังไปถึงตาย
แต่ปีกายของเฮาก็ยัง
ลักกี้ลักกี้ออกมาพี่
เออยังแชทเลย
รถเขาหันบ่เห็นบ่ฮะ
ตรงตรงบ่ต้องหา
ลงมาเลย
เออว่า เออเออตรง ตรงซื่อๆก็พอบ่ต้องหาดอก รอตรงรอตรง ครับ
เกลียดนะ
พอพอ พอแล้ว
โอเค
บ่เทขนุนอันนั้นเทใส่ว่ามันแหนน
เอออาศัยวันมองเอียงมายังนะ
บ่เทกะทำดินบ่มีขุดกันไม่รู้กันขุด
อันนี้พี่น้องเขาเสียมาถมโอ้ยลมมาเลย
จะจะมาใส่มาเจ้า
เออใช่นี่แหละเพราะว่าลักแถวนั้นมันบ่มีลักใหญ่เด้ เด้มาซ่อนนี่
รักแขนเนาะ
อืม ลักเก่านี่เด้พี่น้องเขาสิมาซ่อนใส่นี้ ไอ้หัวตัวนี้เพราะว่ามันตัวเก่ามันในนี่เด้เห็นบ่มันมีแต่ลักน้อยๆจังซี่ มันสิเพะแต่ว่าสัตว์พี่น้องคันตัวใหญ่นี่คือจังซี่นี่มันก็ได้ อีกหลายปีเลยนี่ คือลักแบบนั้นมันสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง ได้บักได้หลายปีมันเลยนี่นี่ โคตร
ไม้แรง
แล้วว่านี่ ไม้แดงนี่ส่วนหลายอยู่ทางบ้านคันได้รักแนวนี้เขาคือว่าแบบอันนี้ได้โอ้ย <laughs> ฟังบ่แน่นะอันนี้รักบ่สุกเนาะอันนี้รัก แดนเขาเจ้า
ไว้กินข้าวไร
ทนทนเลยนี่
ทำแคสนี่ก็ดี
ยากใหญ่หลาย
ร้อยหลัก
นี่ตัวผ้าแน่
ผ้าก็ได้นะ
เออตัวผ้าก็เห็นครับ
เออ
แต่มันใหญ่คือจังซี่
แต่มันแกนมัน
แต่ติดแกนมากเลย
บ่าวน้อยก็อยากไล่บ่บ่าวน้อย
พออยากได้อยู่ดอกก็อยากให้เพิ่นไปส่งอยู่สวนพุ่น
ส่งอยู่ไส ฝากนะฮะ
เออแคมทางทางเห็น
อืม
คันมีอยากได้อยู่ซำเที่ยวหนึ่งคือจังซี่แหละ
คัน
ยังว่าเจ็ดแปดลักนะมันไล่ใหญ่ร้ายมันเอาขึ้นบ่ได้
เออคันมามีหามาให้อีกแน่
โอ้ถามคนเสียวมาพุ่น
สั่งเขา สั่งเขาหาอะไรอีดอก
เออพอจะให้มื้อเจ้านะซำค่าแก้มื้อเจ้าหั่นนะ ให้อยู่ดอกค่าแก้เพราะ
เออ
เด้อ
ตัวนั้นหัน
เด้อดาวเด้อ
มันบ่บ่ปากเลย
บ่ฮับปาก
เออคันบานมีบ่มีแกคันบาหาเขาหา
มีอ่ะมันมีอยู่แล้วไอ้ที่มาชงนี่มัน
นี่หันพอไลอยู่ นะ ที่ว่านั่นบอกว่าพอไล
ยาวสิกอง
บ่ได้อยู่
เอื้อยแล้วจ่ายเงินแล้วบ่หรือว่ายัง
จะได้คำบอล ฮะ
เอื้อยแล้วจ่ายเงินแล้วบ่หรือว่ายัง
ให้แล้วยังเหลือแต่ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นนี่แหละ
ให้แล้วบ่ เออ
ให้แล้วรักเพราะว่าเจ้าของรักเขา
ก็ต้องการเงินก่อนวะ
อันนี้คือว่ามาส่งซื่อ
อู้หลักใหญ่เลยเนาะบ่น้อยเนาะ
บ่แม่นเจ้าของรัก
เออเจ้าเฮ็ดได้คนเลยผิดเด้อเจ้า หากมันดีมันสิว่ามันเฮ็ดยากแต่มันได้ทน
โอ้ปีนี้
มันแล้วก็แล้วรักเนี่ย
เวียกหลายเด้พี่น้องบ่จักสิขุดหลักบ่จักสิเฮ็ดนาแซง
มาจับยิงใส่เรียบร้อย
เริ่มต้นสองพันยี่สิบห้าแบบคักแล้วนะเวียกเต็มเลย
ใครก็ซื้อปูน
ใครกลัวลายเทื่อ
ปูนหางงามอยู่ดอกมันหางบ่บ่ทน
เขาบ่เน้นงามนะเน้นอันนี้
อืมยินความทน
อันนี้
มาตรฐาน
หลักอันนี้คักได้รถชนนี่บ่ได้หักได้หลักอันนี้
บ่มีหักดอกมีแต่รถได้สิพี่
มุนบัดไปสิ
ป๊อดปกใหญ่ๆไหม
รถชนมุนบัด
เออรถหั้นแหละหมุน
มันก็มีตัวผ้ามันก็มีน้อยเด็กๆน้อยๆ
โอ้
โอ้คันว่าไปซ้ำนี่เบิดรถเอามาบ่ได้ แต่ซ้ำนี่ยังเกือบเอามาบ่ได้
อืม
ไม่อยากคอย
มันเคาะไอ้ที่
นี่
คอยลงสีเขานะ
จำสิมาฮอดเนาะ
ไก่คมไก่ทางคมมันยาก
เพิ่นเอามาแต่บ้านหนองแสงลาวพู้นเด้อพี่น้อง
ไปลงทางมุนบัดแล้ว
เมืองคงเซโดนพู้นใด
ตีนเนาะ
เออ
แตก
ไม่ไม่มุนบัดไม่
หรือว่าไม้
<laughs>
แถวดงคำบอนเฮานี่มันเบิดแต่สองเมตรเด้อบ่
เม็ดเจ็ด
เมตรเจ็ด
เจ็ด
ความยาวเมตรเจ็ด
พอดี
พอดี ส่ำนี้แหละรั้วบ้านเรากันงัวกันควาย
อืม แม่
พังแล้วยังเหลือพี่
อืม
บ่ต้องพังเด้อ
แล้วถ่วมหัวเอา
เพราะว่าเราอ้อมรั้วอันกันแต่สัตว์พี่น้องกันงัวกันควายนั่นน่ะ
บ่ต้องพังเด้อ พักเลยนะนี่ได้เรื่องเลยโอ
บ่
กันสัตว์กับกันร้ายเนี่ยออกอะไรนะ
เค
อืม
กันพวกรักบุญยา
มันก็มีทำไมแจน
เออ ปลูกปลูกแตงโมกันเนี่ย
ฮะปลูกแตงโม
กันเนี่ย
หรือสิปลูกแผนว่า
รักมัน
เออได้ซ้ำนี่มันติดแกนนี่
สิปลูกบักแตงโมนี่สิ
อืม
บ่มีมีแต่ติดแกนเบิดน้ำไม่รอด
มัน มันยามเอาขึ้นมันจังบ่ยาก
เออ
<laughs>
แกเขาก็ใส่ได้หลายกว่านี้
แผนของเราคือ Bao souk ปีนี้ว่าสิปลูกบักแตงโมอยู่นี่พี่น้อง ปลูกบักแตงโมปลูกผักนั่นนู่นนี่นี่แหละนี่ในไร่นี่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำโอ๊ย เดี๋ยวลางเทื่อก็มื้ออื่นเนาะ Bao souk สิตัด เอาจักรตัดหญ้าหามาตัดต่อข้าวอยู่นี่ออกเนาะ แล้วก็สิเอาไถมาไถเพราะว่าตอนนี้รถ Bao souk ยังบ่ทันได้มีไถบ่ทันได้มีตีนเหล็กน้อยๆไปซื้อตีนเหล็กมื้อนี้แหละเพราะมันเป็นรถใหม่เด้ซื้อจักรมาใหม่มันต้องเปลี่ยนตีนใหม่
ว่าบ่ทนปูนบ่ทนนรกก็บ่ขึ้นครับแล้วสมูต้อง
มาแต่เช้าพู้นแหล้วเนาะ
ตัวอ่อนนี่บ่ได้
สิได้ไปซื้ออันนั้นมาให้เพิ่นไปสปอนเซอร์แล้วเอาเงินมา
บ่ซื้อ ก็บ่เอานะนะกินแล้วสามสิบห้า
ขวดเท่าไหร่สิบห้าพันเอาไปให้เพิ่น
เหลือห้าพัน
อืม
ก่อนละสิบห้าสามก่อนก็สี่สิบห้าจะเป็นได้ปะ
อืมซื้อแบบซื้ออันนี้มาให้เพิ่น
นี่กินแล้ว
ดีดได้สลัด
ใครสิกิน
<laughs> เอาให้เพิ่น เอ็มร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยลักพี่น้อง
บอกว่าหาดื่มเกินมาละสองขวดสามขวดก็ได้อยู่
บาด <laughs> ห้ามเกินวันละร้อยห้าสิบ
อ้าวอ้าว
อ้าวเก็บมันไหมไปเฮ็ดว่าวไปสุราษฎร์ไปแม่ไปหาทงยางมาสิเฮ็ดว่าวให้คักเลยนะนี่น่ะล่มบักแห้งๆมัน
อ้าว มันต้องต้องยางคุยพูน
<laughs>
อยากเต็มหนึ่ง
เดี๋ยวถาเพิ่นเอาลงว่าซ้ำสิเอาลงแล้วเอาลงนี่ไข่ก้อนเอาขึ้นอยู่ล็อกเนาะ
เอา
เอาขึ้นดิ
แมน
เอาขึ้นซ้ำสิแหนบ
เอาเป็นไปสีเรื่องจริงเว้ย
นี่จะรักมึงไง
หนักเป็นหนัก
ได้แล้วบ้านนี้มีไปหาห้าวมาใส่
แต่หาหาว
เอาเดี๋ยวจับ
มันจะเล็กบักจับหั่นแหละ
เอออันนี้อ้าว
เล็กบักจับเจ้านี่แหละมีเงินสิเอาอันนี้มาใส่ก่อนอันนี้พี่น้องเล็กอันนี้นี่ใส่อ้อมหอดหอบเบิดหน้านี่
น้ำมาจับมาจับมา
คักเด้อนี่แต่ว่าก็สิเบิดหลายหมื่น
มาเลยจับมาเลยจับ
<laughs> เอาหัวธรรมดาซะเนาะตอนน่ะ Bao souk มาอันนั้น
ลักกี้ลักกี้ลักกี้
เอามาอันนี้ใส่เนาะเห็นเด้อทนนะสามสี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้เรือน Bao souk บ่ได้มีหยังคอยปรับปรุงมาทีละน้อยผู้ใดรู้ว่าหมากอิหยัง
มาคอยพูด
หมากอิหยัง
มาแกงว่าแต่มันจะสมกันนะ
บ่แม่นหมากมันแซงตินี่แม่นบ่
โมแมน
โอ้หมากมันอันนี้มันพะตีน เอ้า ก็มันพะตีน
หมักพะตีน
เขาเจิ้นมันพะตีนนะนี่พี่น้อง ชื่อว่ามันอิหยังแหละฝั่งไทยเอิ้น คือหมากมันแซงก็ปานนั้นเนาะ
อืม
แต่กี้เรือน Bao souk บ่ได้มีหยังพี่น้อง ค่อยเฮ็ดมาทีละน้อยเนาะ ทั้งปรับที่นาใหม่ แต่กี้ผู้ใดติดตาม Bao souk สิรู้ว่าเออนา Bao souk มันเป็นไร่นาน้อยน้อยเนาะ ก็เริ่มปรับมาตั้งแต่พู้น แต่กี้เดินเรือน Bao souk ก็มีแต่ฮอดแต่นี้เนาะ ฮอดบ่อนกกขามหั้นแหละ ฮอดบ่อนกกขามแล้วก็ขยับรั้วออกมานี่ อันนี้ยังเป็นไร่นาอยู่เลยแถวบ่อนนี้นี่ แถวนี้เป็นไร่นาเบิด แถวนั้นก็เป็นไร่นา เรือน Bao souk เป็นเรือนที่ติดนาเบิดเนาะ ติดไร่นา แล้วก็เริ่มขยับออก เอาดินกวาดดินมาถมแถวนี้เนาะ ให้มันเป็นเดินบ้าน หลายเนาะ ปรับปรุงมาทีละน้อยทีละน้อยก่อนสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็หลายปีอยู่ เฮ็ดปีหนึ่ง เฮ็ดปีทีละน้อยนะ ก็ค่อยค่อยไปทีละค่อยพัฒนาไป
ผักกาดก็ได้เนาะ
และกว่าสิมาฮอดมื้อนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ย ภูมิใจกับตัวเองมากเนาะโซลัด เอาเป็นแบบอย่างเด้อโซลัด คันบ่มี YouTube คันบ่มีเอฟ
ก็กล้วยก็ได้เนาะ
ซี นี่เราก็บ่มาฮอดมื้อนี้ดอกพี่น้อง บ่เคยลืม บ่เคยลืมจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นมาแต่ไส ยังจำแบบ จำได้แน่นเลยเนาะพี่น้อง อดีตที่ผ่านมามันเป็นแนวใด
เอาอยู่ที่กันมาไม่ดู
ความทุกข์ความยากแต่กี้โอ้ย บ่จักหลายว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาฮอดนี้ก็สำบายไคแหน่ ก็บ่ถึงแบบว่ารวยเนาะ ก็ไคกว่าเก่าหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวปีหน้าสองพันยี่สิบห้าก็สิได้เริ่มเฮ็ดหลายอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย เวียกหนักอีหลีปีสองพันยี่สิบห้านี่ ต้อนรับแบบคักเลย
เฮ็ดดีใช่อาคือกันหรือเปล่า
บ่จักเฮ็ดหนทางบ่จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โอ้ คักคัก เวียกหลายดี
ปีสองพันสิบห้าเดือน
อีกสิบกว่ามื้อเด้สองพันยี่สิบห้า แป๊บเดียว
หรือถ้าจะปีสองพันสิบสี่เนาะ
อยู่พู้นเขาเฮ็ดหยังยามนี้ล่ะบ่าว เตรียมขุดมันบ่
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนาะ
นี่จะว่าพาออกมาส่งจะน้อยหมู่ขึ้นมันแล้วแล้วรถน้ำ
หากคือว่าปีนี้มันคือโลน้อยเขาเออนี่โลถูกเขาว่า
สองพันคือสองพันไปแล้วยัง
สองพันห้าร้อย
ปกติจักพันซะแต่ละปีประมาณ
ปีบางอย่างสามพันเก้า
สามพันสี่พันเนาะ โอ้แสดงว่ามันลดลงหลายเลยเนาะ
หลาย
ครึ่งหนึ่งเลย
เอาไว้มันก็บ่หัวบ่ขึ้นแล้ว
<laughs> คือสิแบบอันนี้เนาะ คนเฮ็ดมันนี่คือสิใจถอดอยู่เนาะ เห็นราคามันมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มันก็หนี้สินมันก็เบาแน่
เออ
ปีนี้ไปให้เพิ่มผมเพิ่มก็ได้
<laughs> ราคามันลง โอ้ไม้ดูบ่หั้นตัวนั้นแม่นบ่
ไม่แดงใช่ไหม
ไม้แดง
ไม่แกนไหม
ไม่ดูบ่มีเลยแหละ
ตอกตะปูบ่อยากเข้าแล้วไม้อันนี้นะ <laughs> แก่นแก่นพี่น้อง
หลอกหลอกมันออก ไม่แดงเบิด
แต่ไปดูซะนี่มันคล้ายเบิดเลย
ทั้งแก่นทั้งหนักเนาะ
อืม
ไม่แดงเบิด
เสาหลักครัว อาดแล้วล่ะบัดนี้พี่น้อง ร้อยหลัก สามสี่โฮมไล่ร้อยหลักอีกเนาะหายากได้พี่น้อง เสาหนึ่ง เสาห้าพันกีบ ดีเขาจะมาค่ารถเท่าไหร่ล่ะบ่าว อันนั้น
หัวลายหัวงะ
<laughs> ลักขัวลักขัว เดี๋ยวเราสิให้ค่ารถแล้วเนาะเพราะว่าอันเราให้รถเขาเจ้ามาส่งต้อง
จึงไม่ไรที่ขายนะ
จ้างค่ารถเขาเจ้านำ ค่ารถกับค่าหลักต่างกันเด้อพี่น้อง
ตัวร้อน
เอาไว้หาแสนพอได้ค่าหมูยกนี่
ห้าแสนบ่เออๆเดี๋ยวสิเอาให้
นะเชื่อ
อ่ะสุรัตน์เดี๋ยวอ้ายไปเอาเงินมาให้เพิ่นก่อน ค่ารถเพิ่น
ควรนั่งอยู่วะ
ฮะไปดูว่า
ควรนะ
ไอ้เหรอ
ควรอะไรไม่ใช่เงี้ยไปนะ เนี่ย เรียนว่านี่ถอย เอาแล้วมาลองเลยจ้า
ก็อยู่ได้เงินยังหาแสนบ่
ถอยมาได้ท่าน ถอยถอยถอยเอาอันว่า
ไม่ค่อย
ได้คือกันถอย
ห้าแสนเนาะ เมื่อเลยบ่นี่
ยังจะลองอยู่แล้วเสียปลาก่อน
เออ
นี่เอาปลา
ตึกเอาไปตึกเอา หนึ่งสองสามสี่ อ่ะเอ้า ตัวนี้เอาไปให้มันเท่านั้นนะ ตัวหนึ่ง ตึกตึกเอาไป ไป พี่น้อง แล้วแล้วเนาะเพิ่นเอามาส่ง หลัก ร้อยหลักพอดีสองล้านห้า หลักละสองห้าพัน แล้วก็เฮาให้ค่ารถเออ
ค่าแกงมันก็สามสิบหมดแล้วรวมค่า
พอดีเป็นพอดีเป็นสามล้านเนาะเริ่มเบิด
มัน
สามล้านกีบพี่น้อง รวมค่าใช้จ่ายที่เราใช้ไป
รถใหญ่เนาะหน่อย
ประมาณ จักบาทเนาะ ประมาณสี่พันเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องถือว่าสำหรับ Bao souk ว่ามันคุ้มอยู่เดะ เพราะว่าหลักเราใช้ได้เป็นเท่าใดปีเนาะพี่น้อง ไปสำหรับคลิปนี้เราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องหลักอยู่พู้น อั่นราคาส่ำใดคอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องว่าถูกหรือแพง เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เออได้อยู่ โอ้ยปลานิลน้อยดอกก็ว่าเพิ่นได้ปลาอิหยัง <laughs> อยู่บ่มีตะกะมันบ่ น้อยเด้อส่ำนี้น่ะ แหน่ ข้อยว่าเพิ่นได้หลาย
อืมก็นี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยโซดาจับขึ้นนะครับ
แล้วคุณแม่
เออปลาแล้วมันจับเองก็ได้เราได้เปื้อน นะบ่าว ตึกปลาแล้วแต่ปลานิลน้อย
ตามเลยแต่ว่าต้อง
อ๋อบ่เป็นหยังเอาไปแล้ว
อืมแบบที่เรื่องทำปลาเค็ง บาเค็งนี่กลัว
<laughs> หมอนิ้วมื้อนี้บ่ออกแต่กกกะทันเด้หมอนิ้ว <laughs>
ไปกินกับท่านไป
หือ
กินกับท่านไป
หือเอาบ่ได้